เอานุ่มบ่ได้ตั้งกล้องบ่
บ่
อันนี้ทอดเนื้อ
เนี่ยทอดปลาหมึก
มากินข้าวรอบสอง รอบแรกกินกับยายทวดแล้ว กินเนื้อ ฝีมืออนุ เดี๋ยวเราจะมากัน แม่ เขาเจ้าเอิ้นหยังก่อนนี่ หรือเห็นอยู่ในตลาดหรือว่าสิซื้ออยู่ หาบ่กล้าซื้อ เขาเจ้าเฮ็ดหยังกินนี่แม่
นางบ้ง เออ นางบ้ง
อ๋อ นี่ก็เลยซื้อแต่แม่เป้งกับไข่มดแดง
ผักดอกหนอนนะ เป็นหนอน
ดอกกระเจียวนำ แม่มันเป็นชื่อที่เป็นตาย้านเนาะแม่เนาะ หลายๆ เนาะ ดอกกระเจียว
มันบ่มีขาวๆ เหลือง
ๆ อ๋อ อ่อมเนื้อใส่มะเขือ หอมๆ แจกเข้าไปแล้ว พ่อเพิ่นให้ บ่ให้เล่นน้ำ <laughs> วังเว็นนี่ก็เล่นอยู่หน้าบ้านเลยแม่ ลง ลง แม่ ปลาอันนี้แม่สิเฮ็ดหมกบ่แม่ หมกหม้อบ่ อ๋อ มันมาถ่ายเพิ่น มาถ่ายลูกอีสาน เฮ็ดแนวกินเพิ่นว่าถ่าย แล้ว
กินยัง
เนื้องัวบ่แม่
กินไงนะ ทอดเป็นตัว นะฮะ ฝีมือยายตึงเองนะ
แซ่บเด้อล่ะแม่ อันนี้ทอดมันก็เลย แล้วปิดแก๊ส เนี่ยไปใส่ข้าวคั่ว หอมๆ
เป็นอะไร
ใส่ข้าวคั่วเลยนี่
ใส่แล้ว
นี่ไง
เอาเพิ่นมาใส่
ใส่ข้าวคั่ว
เนี่ยใส่ข้าวคั่วลงไปแล้ว ตามด้วยผักนี่นี่ มีผักหยังได้ไหม แนะนำนะ
ผักหอมบัว
ผักขมมัน
ขม
ขมหรอนะ ชิมเบิ่งหรอ
เดี๋ยวเราต้องห่วง
ถ้าบ่ขมใส่บีสำเร็จได้บ่แม่
ต้องบี
บีแท้แห้งขมอยู่แล้ว บีแท้หลายแล้ว
ต้องบีต้องผักขม
แล้วก็สิเติมน้ำอีกเนาะ สดเนาะ
ขวดแห้งๆ เลยตัวนี้
น้ำใส่ก็ได้กินละมัน
เติมน้ำ
เอาอุจุได้ไหม ข้าวเหนียวจ้ำเลย
เอาเหนียวๆ บ่
ใส่อันตันเลย
บ่มักเอาน้ำหลายบ่
แล้วแต่แล้วเนาะ แนะนำก็คือ
น้ำหลายมันบ่แซ่บเด้ บ่คือน้ำหลาย แต่มันบ่เข้มหวา
ถ้ามันเข้มต้องเติมน้ำ
มีน้ำลายมันแล้ว
บ่เข้ม
แซ่บแล้วแม่ น้ำอีกครับ ให้ได้สด
รับรองขม
เสร็จเรียบร้อยครับผม
รับรองขม
หอม เติมน้ำปลาอีก นี่หมกหม้อ หมกหม้อปลาซิว
ซิวหยังแม่
อยู่บ้านเฮาเด้ ซิวนา
ก็ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่อยู่ เห็นมันตัวใหญ่แล้วก็เลยเอามา
นี่ครับ หมกหม้อ คือว่าหมกปลาซิว ปกติเขาใส่ใบตองครับ สมัยสมัยหมกใส่หม้อเลย
ข้าวเดียวเนาะ
ใส่ผักอีตู่แล้วก็ผงชูรสกับน้ำปลา
อย่างนั้น
ครับนี่
จบ
หมากพริกบ่ใส่บ่แม่
บ่
เออย่าบ่ใส่หมากพริกเลย
นี่ครับ ส่ำนี้พอ
หอมแล้ว
รสก็พอแล้ว แม่ถ่ายรูปกันนะแม่ รีบๆ แซ่บครับ
ใส่น้ำจังเลยแม่ มันบ่ไม่เหมาะ
หมกปลาซิว
หอม
ใส่น้ำลงไปได้ไหมแม่ ใส่แต่ผงชูรสกับน้ำปลาของอีตู่ครับเด้อ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อยๆ ส่ำนี้ ไปข้างไฟแบบนี้นี่
เมนูนี่รวดเร็ว
ปลาซิวครับผม
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายอัน นี่ อ่อมเนื้อกำลังสุก หอมๆ เนี่ยหมกหม้อต่อ อ่อมเนื้อได้แล้ว
ใส่ลงลง
ปิดเลยบ่แม่
อืมมันสุก
เราบ่ได้คนเนาะมาสิมุนเนาะ ต่อไป เมนูขัวดักแด้ แม่เสียสิได้ซิมมื้อนี้ละเอาสิเป็นจั่งใด
เพราะว่าเจ็บเจ็บ นี่กันเลย
อืม
ล้างแม่ล้าง
หมกเท่าใดนี่แม่หมกเท่าใดนี่
บอกว่าซ่า
โอ้ได้หลายปานนี้นะได้หลายกว่าไข่มดแดงพุ่นตัวนี้
อืม
ลองซิมเบิ่ง หอมแล้ว หมกหม้อ
เอาฟ้าปิดนะอืม
หมกหม้อกำลังเดือด นี่ กลิ่นหอมมาแล้ว ปิดฝาไว้เราคนบ่ได้มันสิมุน ค่ะแป๊บหนึ่งก็สุกปลาซิว
นี่ก็พูดได้
แล้วโอ้โอ้โอ้
หมกก็ประมาณ
หมก
2-3 นาทีครับแต่ว่าต้องปิดฝาหม้อเด้อครับเด้อ
เนาะบ่ฮอด5 นาที
ปิดฝาหม้อให้มันอบไว้
หอม
หอมมากเลย ที่แม่ขัวนางบ้ง หนอนผีเสื้อครับ เนื้อเสร็จเรียบร้อยครับ
ค่ะไอ้ปั้น
ลูกหมากโอ้ยจะมาหาบุไหลนี่
น้องไห้เลยเด้อปั้นเด้อ
หมกปลาซิวครับ ทอด ปลาแห้งปิ้งแห้งน้องข้าวปั้นนะครับทะเลาะแล้วนี่โอ้ย
ไอ้ปั้นออกมานำ
โอเคครับผมเจอกันตอนจริงครับ
พี่ ได้ซิมมื้อนี้แล้วนอนดักแด้โอ้ดักแด้เนาะผู้ละยัง ใส่หยังไงนะแม่ใส่แต่ เกลือบ่กับน้ำปลา
อืม
น้ำปลากับผงชูรสก็แซ่บแล้วเนาะ
บางคนก็บ่ใส่หยังก็แต่ใส่พอดีทีเดียว
อ๋อ แม่ทอดบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะ
คั่วเอา
อือ สีเขียวๆ
มันสิมักทอดอยู่ เขาบ่ให้เขาว่า
หัวละหัว
อืม
เขาบ่ให้คั่วจั่งซี้ให้มีน้ำจักหน่อยก็ให้น้ำออก
เนาะคือดักแด้น่ะเนาะแม่เนาะ
เออเออ
มันเปียก
มันก็มีหยังดอกแม่เห็นเขาขายทุกปีที่แม่บ่กิน
ๆอืม
อันนี้เอาไปเห็นลูกทายกันนะถ่ายรูปกันนะว่าซั่นเอาหัวว่าซั่น
มันเป็น
ของแปลกๆ
มันก็สิบ่คือนางกล้วยนี่บ่เนาะ
อืม มันแปลกๆนะ มันเป็นหยังดอก มันเป็น แมงผีเสื้อมันเป็นแมงบงนี่แหละ
ก่อนที่มันสิเป็นแมงบุ้ง วงกะเลียน <laughs> ตัวเขียวๆใหญ่ๆนุ่มๆ อืม
เพราะว่าต้มให้มีน้ำสิสุกแล้วกันแล้วมันเย็นบ่ มันเย็นไปมันแห้งไปเด้อ ต้องเย็นดอกมันมานี่
คั่วนางบ้ง จั่งคั่วให้น้ำมันแห้งเลยป่ะแม่
มันเหม็นหนัง หนังเราข้างนั้นเลย มันเป็นคนก็จะได้กินเลย
มีใส่ซื้อรถไถแล้วบ่ เพิ่นเทน้ำออกแล้ว
เพิ่นสิเสียให้ค่าน้ำมันมันมาเลย
ก็สิคือคั่วดักแด้นี่แหละ ใส่น้ำปลาแล้วก็หอม ชิมสุกแล้วบ่แม่
เอาเหนียวมา
โอ้ มันเป็นพวงจังซั่นตัวนั้นแหม
เป็นปุ่มเป็นแมง
มันอยู่เป็นพวงเลยน่ะ นั่นๆ ดูนะว่ามันอยู่เป็นตัวไผตัวมัน นู่น พวง 10 ประตูพุ้น ฮอด 10 บ่ คือดอกไม้นี่เนาะแม่เนาะ
ก็ไปเก็บได้ง่ายเลยเนาะ
เออ เป็นจะได้หลายเร็วเลย
เป็นห้อยเป็นห้อยเลย
เดี๋ยว กับน้ำยา แต่แซ่บแท้ หอม บ่อ้วนก็จะสิว่าจะได้กินข้าวสองรอบ กินพุ้นก็หลาย <laughs> ยายทวดกินมื้อละห้ารอบ แก้มลาวก็ไข่ขึ้นแดงขึ้น ลาวกินแซ่บ ทีแรกลาวแอวสิเมือแต่เช้านี่ ก็เลยว่า ไปกินอีกอยู่บ่บุฟเฟ่ต์ <laughs> ไปตั๊วว่าแซ่บเนาะ ลาวว่า ลาวติดใจ พาลาวไปสองสามเทื่อ
เจ้าเมียงจ้ะ สิว่าเข้ม
นี่ค่ะ กำลังตัก แซ่บมาแล้ว ไม่ออกมาหรอก
เอ๊ะ จ๊ะเอ๋
แซ่บก่อน
ไปลูกไป
แม่เอาซ้อนกันเด้อ ไป นั่นล่ะ ไอ้ กินข้าวนำกันเด้อ